ใหญ่ครับผมใหญ่ครับผม ใหญ่ครับผมนี่ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลานะครับ ดูกับดูบ่วงครับผม จะหมานหรือเปล่าวันนี้นะครับ ไปครับดูด้วยกัน มากับเจ้าโด้เหมือนเดิมนะครับ เจ้าโด้กำลังไล่หนู จะได้สักตัวไหมวันนี้ อากาศหนาวมาก FC นะครับ น้ำค้างก็แรง นะครับบรรยากาศน้ำค้าง เป็นควันเลยครับผม นะครับ หมายที่ดักเมื่อวาน ตรงนี้กับตรงนั้น ไม่กี่หลัง เดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นก่อนนะครับค่อยเข้าป่ารก นี่โดมานี่ทางนี้ เป็นยังไงหลังแรก เงียบ ไม่มีดิ้น ไม่ผ่านนะครับผม ครับบ่วงหลังแรกไม่ผ่าน โอ้ย หลังนี้ได้ตัวครับผม โอ้โห ใหญ่ครับผมใหญ่ครับผม ใหญ่ครับผมนี่ครับผม ใหญ่ครับผมเห็นไหมครับ ถอยลูกถอยไม่มานะลูกนะ ไม่ยุ่งนะไม่ยุ่งนะ จะโดดเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับผม นี่ นี่ครับเหยื่อ โอ้โหเรียบร้อย โอ้ ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งอ้วน นี่ครับ สุดยอดสุดยอด หมาแล้วครับหนึ่งแต้มหนูใหญ่ อันนี้เป็นยังไง เห็นแวบๆ เอ้าหลังนี้โอ้ FC ดูสิครับ ดูสิครับ <laughs> นี่ครับตัวหนู หนูเล็ก นี่แหละครับเข้ามากินเหยื่อเราก่อน อ้าวหลังนี้ก็ได้ตัวนะครับผม นี่ครับผมกำลังสวยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม หนูใหญ่สองแต้มนี่ครับผม กลางตัวเลยนะครับ นี่ครับ ยอดไอโดไม่ไปก่อนนะโด ครับ ผลงาน ก็ หนูใหญ่สองตัวนะครับกับ ตัวเล็กๆนี่ครับผม ได้กันนี่แหละครับ หมายดักมีไม่เยอะนะครับก็พอได้กับข้าวครับผม นี่ครับหมายก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณ2งานครับผม วันนี้บ่วงไม่ได้เลยนะครับได้แต่กลับนะครับ ได้แต่กลับอย่างเดียว ครับ ตอนกลางคืนไม่ได้มาดูครับผมนะครับถ้ามาดูก็จะนะครับมาแต่งกลับเนาะที่หนูเล็กมันติดไปก่อนนะครับแบบนี้นะครับ ก็อาจจะได้ตัวเพิ่มนะครับ นี่ครับสาเหตุที่ทำให้กลับเราทำงาน ตัวเล็กๆนี่ครับผม ก็ยังดีนะครับที่ยังได้ตัวใหญ่นะครับผมนี่ครับตัวนี้ก็ น่าจะ6 ขีด 7 ขีดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ รุ่นๆกลางๆนะครับ ไม้ดักหายากครับ แต่ถ้ามีไม้ดักเยอะก็จะได้เยอะนะครับ ลูกน้องผมเจ้าโด โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะไปต่อหมายไหนเนาะ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณ FC นะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ